ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันที่ สิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเวลาก็ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วครับ ที่ต้องพาท่านมาที่ตรงนี้เนื่องจากว่า ผมทราบดีว่า ข้างหน้านี่จะมีต้นไม้ใหญ่มากต้นไม้ใหญ่ ใหญ่หรือเล็กก็มีรุกขเทวารักษาอยู่เสมอที่นี่ท่านศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้วยแล้วก็ไปดู รุกขะที่อยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆนะแล้วก็ไป เจริญภาวนาสักหน่อยเอาบุญเอากุศลอุทิศถวายท่านเพื่อเป็นสิริมงคลท่านจะได้รักษาคุ้มครอง แล้วก็บุญที่ผมจะมากระทำบำเพ็ญวันนี้ตอนนี้ ขออุทิศมอบให้ทุกท่านนะครับ ท่านใดมีทุกข์ให้พ้นทุกข์ท่านใดมีสุขให้สุขยิ่งขึ้นไปท่านใดมากดไลค์กดดาวหรือกดหัวใจ ก็แสดงว่าท่านได้อนุโมทนาบุญแล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าบุญจะเกิดจากการอนุโมทนาทานนี้นะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับไปไปเอาบุญกัน โอ้ ฝนแรงมากน้ำสาดแรงมาก โอ้เป็นโศกเลยเว้ย ระวังลื่นระวังลื่น มาเลย ท่านผู้ชมมาเลย ตามมาตามมา ตรงนี้จะลื่นยังเปียกอยู่เลย ต้องระวังมาก น้ำแรงมาก แล้วก็จะเป็นห้วยลึกลงไป ตรงนี้ตรงนี้จะมีห้วยลึกลงไป ห้วยนี้ก็มาจาก อ่างเก็บน้ำนั่นแหละครับจะไหลมานี่ แล้วก็จะเซาะซอนไปแล้วตรงนี้นะครับอยากจะ ให้ท่านดูความ Amazing ที่ไม่มีใครเข้าใจ ถ้ามาดูใกล้ๆผม นี่ครับ อันนี้ผมถือให้เป็น ปู่ เป็นปู่ของพญาไม้ในป่าตาดไฮ ปู่พญาไม้ในป่าตาดไฮดูลำต้นครับ ข้างบนนี่น่าจะโดนคนตัด อาจจะหลายสิบปีมาแล้วแต่กิ่งก้าที่กิ่งก้านที่เกิดขึ้นเนี่ยยังใหญ่โตทำเป็นเสาได้เลย แต่ผมอยากให้ท่านดูตรงนี้ครับ นี่คือหินนะครับ หินเนี่ยเสียบขึ้นมา จากนี่มาเข้าที่โคน ท่านผู้ชมเดินมามุมนี้ เดินเดินเดินมามุมนี้เดินมา เดินมา นี่นี่ท่านจะมองเห็นหินนี่ นี่นี่หินนี่ เสียบอยู่นี่ มันมาได้ยังไงแทนที่แสดงว่า ก้นต้นไม้นี่ งัดก้อนหินขึ้นทีละเล็กละน้อยใช้เวลาผ่านไป สิบปียี่สิบปีสามสิบปีหินจากก้อนนี้ก็ยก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 ขึ้น และที่อีกอันหนึ่งที่คนไม่รู้ไม่เข้าใจก็คือ หินในป่านี่ท่านผู้ชมท่านดูก้มดูข้างล่างคือปฐวีธาตุ ดูตรงนี้นะครับ หินที่เราเห็นก้อนเล็กๆเนี่ย จะเป็นหินที่จมอยู่ในพื้นแผ่นดินนี่นานสิบปียี่สิบปีร้อย ร้อยกว่าล้านปีแล้วเขาผ่านการแตกการสะเก็ดเล็กๆเนี่ยเหล่านี้นะจะรับพลังธรรมชาติแม่ธรณี เราเอาหินเหล่านี้นะครับ มาบดทำมวลสารหรือเอาเม็ดเล็กๆเนี่ย มาเจริญภาวนา มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ เดี๋ยวผมจะ สวดมนต์ภาวนานิดหน่อยแล้วก็นั่งกรรมฐานอุทิศบุญให้กับเทพเทวดาที่อยู่ที่นี่ท่านจะได้ ให้ศีลให้พรเราเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เอามุมนี้ก็แล้วกัน ครับ